จันทิมาทาวเวอร์ชาแนลนะคะ ก็เมื่อกี้เราทำ เมื่อกี้เราทำแกงไตปลากันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะมาชิมนะคะว่าอร่อยขนาดไหนเห็นไหมคะ วันนี้ไม่มีสุนิจโจนะคะ ทานกันสองคนนะนี่ เพื่อนทานข้าวนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> เพื่อนทานข้าวนะคะจันทิมาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่เบื่อไม่มีเพื่อนทานค่ะ ก็เลย ก็ชิมแกงไตปลาก่อนเห็นไหมคะนี่แกงไตปลาที่ทำเมื่อกี้นะคะ นี่เห็นไหมสีสัน น่าทานไหมคะเดี๋ยวลองชิมกันเลยนะคะ มีมีมีไอ้นี่ด้วยค่ะ มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ตำซั่วครับตำซั่ว
ตำซั่วอันนี้ตำซั่วค่ะอาหารใต้กับอาหารลาวนะคะปนกัน
ปะทะ
ปะทะกันนะคะ ดูสิคะว่าอะไรมันจะอร่อยกว่ากันนะคะ เอาสักเธอก็ชิมแกงไตปลาก่อนสิว่าจะอร่อยไหม ดูสิ
การชิมนี่ต้องต้องชิมคำโตๆครับ
ทำโตๆเลยไปเลย อ่ะจัดการ ทานเยอะไม่ได้นะคะช่วงเย็นเดี๋ยวอ้วน นี่มาชิมกันเลยนะคะโอ้โหคำใหญ่เกิน นี่นะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ แกมกับลูกมะเขือ นะคะลูกมะเขือดิบๆ อืม อ่ะชิมหน่อย ชิมต้องชิมความใหญ่ๆด้วย
นี่ครับ
อืมอ้าวโอ้ อร่อยไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งยังไม่ได้รสชาติ
สุดยอดครับ
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆอยากทานแกงไตปลามาได้เลยค่ะที่จันทิมารีสอร์ท หรือไม่ขอสูตรก็ได้นะคะเดี๋ยวจันทิมาส่งไปให้ค่ะ อืม อร่อยสุดยอดเลย ปลามันน้อยไปหน่อยนะ ค่ะไข่ปลาแค่ตัวเดียวเอง แต่ว่าเน้นผักไม่เป็นไร ใครชอบทานปลาก็ใส่ปลาเยอะๆนะส่วนมากถ้าเป็นปลาโอมันจะแบบเนื้อแน่นนะคะเนื้อแน่นแล้วก็อร่อย ก็ย่างให้แค่พอสุกนะคะไม่ต้องไหม้มาก หรือไม่ก็เอาเป็นปลา ปลาทูก็ได้ค่ะปลาทูก็เนื้อเยอะ
ผมว่าถ้วยหนึ่งคงไม่พอครับ
ไม่เป็นไรมีเยอะเดี๋ยวแถม ระยะป้าแป้งช่วยทำนะคะ ช่วยหั่น ช่วยหาเครื่องปรุง ไม่ได้เติมอะไรเลยนะผักเนี่ย
อร่อย
เติมแค่ใส่แค่แกงไตปลา แล้วก็ใส่กะปิไปหน่อยนึง แล้วก็ไม่ได้เติมเกลือไม่ได้เติมอะไร แสดงว่าตอนที่เราหมักไตปลาเราใส่ไอ้นี่ ใส่เกลือเยอะมาก แล้วพอใส่มะเขือไปลูกๆเข้าไปมันก็เลยทำให้หวาน น้ำแกงก็เลยหวาน
มะเขือทำทำให้เข้มข้นด้วย
อืม แต่อันนี้ก็เผ็ดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการให้เผ็ดเพิ่มขึ้นนี่ค่ะ น้ำปลาแช่พริกนะคะ โอ้โห จะทานหมดไม่ได้เผ็ดเกิน เอาแค่นี้พออืมแต่ที่มาชอบทานผักสดอะค่ะ ถ้ามีพวกกับแก้มมันผักสดนะคะ โอ้ชอบ อร่อย อันนี้วันนี้มีแต่ไม่ได้ไปหา มีแต่มะเขือ แล้วก็กะหล่ำปี <laughs> อันนี้น้องเขาไปเอามาค่ะ เนี่ยน้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้เขาไปซื้อตำซั่วร้านประจันที่ว่าที่คุณโจเขาเคยรีวิวบ่อยๆนะคะ ส้มตำร้านประจันนะคะ เนี่ยก็ไปเอามา ก็เลยได้ผักมาแค่นี้นะคะไม่มีหน่อไม้อะไรหน่อไม้ก็น่าจะอร่อยกว่านี้
มีหน่อไม้อร่อยกว่านี้อีกนะ
ใส่ฟักทองเยอะๆมันก็จะทำให้รสชาติหวานออกมา แต่บางคนเขาเขากินกันไม่เป็นนะแกงไตปลานะ
ผมชอบเลย
มีในเมนูโอ้ยยุงกัด มีในเมนูแพ็กเกจนะเวลามาค่ะรถมาแล้วอืมอืมอร่อยค่ะ ไม่ได้ชิมก็ฟังชั่วเลย
ชิมดู
สวัสดีครับ อันนี้ใครหรอมาก็ หมาม้ากำลังถ่ายอยู่พอดีเลยอันนี้ครับ My name Earth สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี่ My name Earth นะคะพอดีกำลังทานอยู่พอดีเลย
หิวข้าวอ่ะ
เอาไหมลูกเอาอะไรดี
มีอะไรกินบ้างอ่ะ
นี่ไง
อันเนี้ย
โอ้โหมีอย่างอื่นมีข้าวเลยอีกไหม
มาทำแกงไตปลา ก็ไม่มีถ้าน้องจะทานก็เดี๋ยวทำได้นะคะถูกไหม
อืมเอา
นี่มาทำแกงไตปลา
กินไหม อร่อยนะ
ส้มตำขนมจีนเหรอ ขนม
ตำซั่ว
อ๋อผมบอกยัง
ตายแล้วไปย้ายได้กลับยังไง ไปย้ายได้กลับตอนไหนทีนี้ลูก หืม บอกพี่เต้ยไม่ทานข้าว
ไปเลย มากินข้าว
ครับ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จันทิมาทาวเวอร์ชาแนลค่ะ
เราเออด้วย
อ่ะ My name Earth ครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ My name Earth สวัสดีครับ
อ๋อครับ อันนี้ไม่มี name ครับ